เดี๋ยว ชมกันหน่อยฮะ สดสดร้อนร้อน โอ้โหแท้ครับ แล้วก็ชุดแต่งคันนี้เป็นเทคอาร์ตนะครับ ก็คาร์โบวิก เดี๋ยวเราดูกันแบบสดๆ real time เลยฮะ ไม่มี make ไม่มี test ที่นี่เราสดๆครับ สดๆ โอ้โห ดู ดูแรงบิด ดูแรงบิดฮะ พันห้าร้อยรอบหัวโอ้โห ขึ้นพีคเลย แรงม้าแฟบ นะครับ ก็ แรงม้าที่เครื่องนะครับ จาก สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้า หลังจูนแล้วนะครับ เป็น ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แรงบิด แรงบิด เจ็ดร้อยยี่สิบสามคูณหนึ่งจุดสาม ที่เป็นกี่นิวตันเมตร เจ็ดร้อยยี่สิบสาม อันนี้มันเป็นฟุตปอนด์นะครับ เดี๋ยวผมคำนวณเป็นนิวตันเมตรให้ ปกติผมจะเคยชินกับนิวตันเมตรมากกว่า นะครับ แล้วอันนี้เป็นไลฟ์สดนะครับ ลองกันแบบสดๆ กับ การ Reflash AZC Reflash หรือจะเรียกว่า Remapping Remap ก็ได้แล้วแต่นะครับ เท่าไหร่ torque เก้าร้อยเก้าสิบ torque เกือบพัน โอ้โห แรงม้าก็แสดงว่า Panamera เนี่ยออกแบบตัวเทอร์โบเนี่ย ไม่เหมือนกับตัว e-Hybrid ที่เป็น Cayenne นะครับ Panamera เนี่ย torque ไม่เยอะขนาดนี้ torque เกือบพันน่ะ torque เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เออ เยี่ย อุ้ยหยาบหยาบหยาบ ติดนิสัยติดนิสัยจูนฮอนด้าฮะ จูนรถยุโรปต้องสุภาพนิดนึงขอโทษทีนะฮะต้องขอโทษทีนะครับ ตัวเงินตัวทอง อ่าที่เครื่องที่เครื่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าขออีกนิดนึงได้ไหมได้ครบพันไปเลย แรงบิดยังไม่ถึงพันเลย เริ่มร้อนแล้วมั้ง
แป๊บนึงเดี๋ยวก็เย็น
อีกสักรันนะ เดี๋ยวขออีกสักรันนะ นะครับ ผมบอกแล้ว ผมออกรถมาแต่ละคันเนี่ยมันต้องมีประโยชน์ นะครับ นะครับ การที่ผมออก e-Hybrid ออกมาเนี่ยผมไม่ได้เอารถลูกค้ามาเป็นหนูลองยาครับ ผมลองกับรถผมก่อนแล้วนะครับลองกับรถผมลองวิจัยลองอะไรเสร็จ แล้วถึงจะมาทำให้กับรถลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่นี่ สไตล์ผมไม่ว่าตั้งแต่ทำรถเล็กรถใหญ่มาจนมาถึงรถประเภทนี้นะครับ ผมออกรถหนึ่งคันมาเนี่ยเกือบสิบล้านเนี่ยก็เพื่อมาวิจัยครับแล้วก็ดูว่า เราจะทำอะไรกับมันได้บ้างแล้ว เมื่ออยู่กับรถเราแล้วมันโอเคไปอยู่ในรถลูกค้าแบบนี้ มันก็อยู่ในจุดที่มันพอดีครับอย่างคันนี้เนี่ย จริงๆก็เป็น ลูกค้าเก่าผมนะเจ้าของรถก็ทำกับผมมาหลายคันแล้ว นะครับปรากฏว่าออกเจ้า Cayenne คันนี้มาก่อนผมอีกตั้งนาน วันนี้ก็เอามาไว้ใจให้ผมจัดการให้นะครับก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตอนนี้รันไปแล้วสามรันนะครับจากเดิมๆ สี่ร้อย หกสิบกว่าม้าเป็น ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดแรงบิด เกือบ หนึ่งพัน นิวตันเมตร นะครับแรงบิดเก้าร้อยเก้าสิบเก้านิวตันเมตรนะครับเมื่อกี้นี้โอ้ยโคตรเดือด นะครับ เดี๋ยวรอเย็นๆเดี๋ยวเราจะลองอีกสักหนึ่งรันนะครับลองอีกสักหนึ่งรัน นะครับเรามาดูกัน นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ไดโรแดมนะฮะ นะครับ อยู่ที่ไดโรแดม ออมแท็กซี่ไปเอาก่อนไหม ได้ไม่เสียเวลา แต่กินข้าวก่อนนะอย่าเพิ่งหนีกลับนะ เนี่ย
เดี๋ยวไปเอามันที่นี่
เออไป
ให้พี่โอพาไป
เออ ก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลา
บอกว่ารถพี่กั๊ก
ใช่ใช่มุ้ยถึงแล้วโทรหาโบแล้วกัน แรงบิดเท่าไหร่วะ ให้ทาย
หกร้อยกว่า
เก้าเก้าเก้า
เอาเก้าเลยเหรอ
เกือบพัน
เก้าเก้าเก้า
เจ็ดเคเสียงแม่งโคตรรถสมัยใหม่เลย
และ และ torque เกือบพัน
ไฟฟ้าสุด
torque พันอะเรียกอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้ torque หนึ่งพันนะครับเมื่อกี้นี้ รถ ไฮบริด torque พัน เดือดเดือดเลย เดือดเลย นะครับนี่ เจ้ารถวิจัย คันนี้รถวิจัย เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็จัดให้คุณลูกค้าเดี๋ยวพักเย็นๆแป๊บหนึ่งรอสักครู่เดี๋ยวดูซิม้าจะมีมาอีกสักสองสามตัวไหม ครับ ครับรอสักครู่ ใครที่ใช้นะครับพานาเมล่า นะครับสี่ร้อยม้ามันอาจจะไม่สะใจ พานาเมล่าเนี่ยผมจบไปที่หกร้อย หกร้อยสี่สิบแรงม้านะครับ ซุปเปอร์คาร์ชัดๆนะครับ อินเตอร์อินเตอร์อินเตอร์ ดีมากน้อง สักครู่นะครับ บางทีสไตล์เนี่ย หลายๆท่านที่ใช้รถแบบประเภทนี้อาจจะไม่ชินนะ แต่ว่าสไตล์ผมก็มาเป็นเป็นอย่างนี้แหละเราทำรถเหมือนทำรถตัวเองครับ ดูแลรถของท่านเหมือนทำรถผมเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวรออีกสักรันหนึ่งว่าจะมากขึ้นหรือน้อยลงนะครับลองดู ว่าอากาศเริ่มร้อนแล้ว นะครับ จัดไป พร้อมยังฮะ สามสามศูนย์ อี เราทำอยู่อะไรวะ สามสามศูนย์ อี ตัวใหม่ตัวเก่าครับตัวเก่าเท่าไหร่ตัวใหม่เท่าไหร่ ตัวเก่าเท่าไหร่ตัวใหม่เท่าไหร่ โอเค สามสามศูนย์ อี นะครับตัวเก่า หมื่นเจ็ดพัน ตัวใหม่ หมื่นเก้าพัน ตัวใหม่สี่ร้อยกว่าม้านะครับผมบอกเลย สี่ร้อยกว่าม้านะ จูนแล้วอ่ะ นะครับราคาแพ็กเกจเหมารวมไดโน่ครับครบไม่แพงผมทำไม่แพง นะครับ ทำเอามิตรภาพครับ อ่ะ ลุย หมดหมดหมด หมดแล้ว หมดแล้ว นี่แหละสูงสุดเท่านี้แหละ ห้าร้อยแปดสิบห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ นะครับ โอเค สุด กราฟเนียนๆสวยๆ พอไม่ต้องเค้นดีกว่า รถใหม่ๆนะครับ ครับ ม้าลงพื้นห้าร้อยกว่าม้านะครับ พอไหมอีกรอบนึงโอ้โหยังยังจะเอาอีกจะเอาอีก จะเอาอีกอ้าวลองลอง แค่นี้เจ้าของก็ happy แล้ว แรงแล้ว พอแล้ว ขอบอกขอมันมันพอไม่ต้องเค้นแล้วพอแล้ว โอเคนะครับ ตามนั้นไปแล้ว ก็ใครที่ พวกนี้นะฮะใช้รถอย่างนี้อยู่อยากจะไปสวนรถสปอร์ต ทักมาครับผมบอกเลยว่า เฟี้ยว นะครับ ไม่แพงแรงเลยนะครับไม่แพงแรงเลย นะครับใครสนใจก็ add ไลน์มาพิมพ์ไลน์ แอด เอ ซี Original ครับแล้วเราคุยกันครับ เราสบายๆนะครับผมอู่เล็กๆครับอู่เล็กๆไม่ยิ่งใหญ่อะไรแต่ ใจเต็มร้อยครับ แค่นี้ครับสวัสดี บ๊ายบาย แต่จริงๆนะง่ายๆขนมขนมเอาไม้ผมบ้างพวก นั่นแหละ สามสามศูนย์ อี ซี สองห้าศูนย์ ซี สี่สาม เอ สองห้าศูนย์อะไรพวกนี้ผมบอกเลยพวกนี้แรงมากนะครับแรงมากแล้วไม่แพงด้วยไม่แพงด้วยโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ